เลยครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ เพิ่นสิว่ามาเฮ็ดพิธีหยังเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ฤกษ์หามยามดีเป็นวันที่สาม
ครับผม
วันพุธเนาะค่ะ
ครับผม
นะคะมาตั้งเสาเอกเสาโท
โอ้เสาเอกเสาโท
นะคะเพิ่น ฮู้จักว่าสิเฮ็ดหยังเนี่ย <laughs> ลูกปลาร้าปลาร้าส่วน
สิเฮ็ดหยังครับแม่ครู โอ้ ลงปลาร้า
มีแค่สูตรค่ะปลาร้า
ลง
อนันตะเสสะ
ปลาร้าแม่ครูหอมหวนนะครับเนาะ
อำนาจบารมี
ค่ะรอติดตามชม
อีกอีกประมาณจักเดือนนะครับแม่ครูที่
จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว
โอ้เดือนกว่าได้ซิมได้เลย
จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
บาดนี้คันมีงานลงท่านนี่สบายเลยบัดนี้เพราะว่าลงปลาร้าแม่ครูมีแล้ว
ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอล่ำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง
อ่าเอฟ ซีสั่งจองปลาร้าสิ อ่าครับผม
ปลาร้ามีแก้วบองพร้อม
ลูกขอไหว้เทพไทยบูชา
มีแก้ววองพร้อม
ปลามีสามรสค่ะมีปลาเนี่ยค่ะน้ำพริกตาแดงค่ะมีน้ำพริกตาแดงปลาร้าปลาร้าเนี่ยก็แมงดา
เจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล
แก้วแมงดา แมงดา
มีสามรสล่อล่อล่อ
จากว่านานแสนนาน
ครับผม
ค่ะผู้ใดมากก็สิได้ชิมแล้วก็ได้คู่ตำตำไปชิม
ก็บ่มีไผหู
อ่าอ่าครับ
สูตรใหม่เนาะปูตาบอกว่าอย่า
มีแต่ตำนั้นเจ้า
อย่าเอาปลาร้าปูตาแล้วเขาเห็นปูไปตำแล้ว
อนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแย
ของไม่คู่ได้นะแต่ละว่า
ง
ครับผม
ปลาร้าหอมหวนนะคะ
อยู่อยู่ไสครับแม่ครู่เฮ็ดอยู่ไส
สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโ
ค่ะอยู่บ้านดอนผู้ค่ะตำบล
ครับบ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำนะครับเนาะ
ค ผู้ที่ครองบาดาลเสือบนานมาแล้
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ครับ
เอาหันหอดถึงเวลาก็ยกให้เด้อ
ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง
ครับผม อ่าถือว่า อ่าแม่ครู่หรือว่าปู่ตานะครับอ่าหรือว่าลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์
ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำด
อ่าเหลือสิบนาทีอ้าวลง
ู
วัดแม่
น
นี่เด้อไส้เด้อ
เหลือสิบนาที
เป็นทูบเทียนดอกไม้ใบ
ผู้ใดสิใส่ไส้ละเด้อ
ครับแม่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 ครู่ถืออย่างแม่ครู่
สีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิด
นี่แหละสิมาขอโศก
โอ้ขอโชคพร้อม
ทิศทางให้งามแจ
ค่ะขอโศกน้ำเจ้าที่อยู่นี่ล่ะ
ครับผม
้
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ
ง
ครับครับผมอ่ารอลุ้นน้ำกันครับ
รอลุ้น รอลุ้น
อ่า กาตับกงเด้อกาตับกงกากับเขากับน้ำ
สิได้ค่าตำบักหุ่งไม่พูด
ครับผมอ่า
ได้ตำบักหุ่งโซ่วันนี้ละรอ
ครับอ่า
นะคะ
ครับผม
นาง
การจุดธูปเสียงไทาย เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่า เอฟ ซี รอติดตามนะครับเด้อใครที่ได้พิธีแล้ว
นี่ เสียเกียรติกันมากฟ้าหำกันมามามาปิดมาปิดแล้วเร็ว
อ้าวสวัสดีครับอ่าครับ โอ้ยกำลัง
เจ้าผู้สีโซ่สิมาละเนี่ย
อ่า โอ้
พอหามก็ว่า
เอาเด้อคันว่าโยตอง
ว่า ใส่ไส้แล้วก็ว่า
ครับ
โยตอง
ใส่ไส้
ใส่ไส้ครับ
ใบตองปิวแหวงลูกมาขอ
ประมาณเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าขวัญในพอนำคุณคำ
ไหลเงินไหลทองไหลมา ว่าดี นะครับ
ครับ
โอวาบายสีคู่นี้วันทา
ดีแล้วดีแล้ว
ครับผม
พญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรม
ซื้อตัวซื้อตัวแม่ครัว ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าเขา
องค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
ครับผู้เอ่อสะสมให้ไว้ให้เจ้าสาวนะครับเนาะ
ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทาน
ครับผม
รถกันไหนมาพ่อขา
พรลูกหลานไทยบู
หนึ่งเก้าเนาะค่ะหนึ่งเก้า
แม่กู้สี่หนึ่งเก้าครับมาแต่ใส่ลูกสาวผู้นี้
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึ้งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฝงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเอิงฟอ
มะละกอหรือว่าปู นะคะแม่ครูเฮ็ดน้ำปลาร้าพอดีเข้ากันเลย แล้วก็บักเขือเทศใช้ ของพ่อหาม เพราะว่าพ่อหามเอาว่าว่าไปเฮ็ด
เรื่องบักเขียเทศเรื่องบักพริกเครื่องหยังเนาะครับหลายอย่าง
พริกพริกนี่แล้วของของแม่ประไพ้
โอ ครับอ่า
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
แต่ละค่ะ พริกกินแล้วเผ็ดแท้ค่ะ
โล่งปลาร้านะครับเนาะแม่กู้
ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยบู
ครับ ครับก็ถือว่า อ่าลูกศิษย์ลูกหาครับก็ซื้อขายสิ่งขายของเนาะแตงโม ครับก็มาหาปูตาแล้วมาไหว้ปูตาแล้ว
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล
อ่าก็ใส่น้ำปลาร้าไปค้าขายก็ได้เด้อแตงโม
บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึ่งบารม
ครับอ่าครับปลาร้าแซ่บ สูตรเตี้ยรวยครับ สูตรนี้แตงโมบ่ใส่น้ำปลาก็ได้บ่ใส่ผงชูรสก็ได้ครับแซ่บ
ี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายีสี
ครับ ครับพอดีเลยครับ แล้วก็ม ตำตำปลาแดกบองแม่แตงโม
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อน
ครับรสเด็ด ครับ ครับผม ครับอัน ปลารสแมงดาก็มี รอติดตามครับเด้อ
จังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วน
ครับประมาณเดือนสองเดือนครับก็ได้กินได้ชิมแล้ว
เทพไทยกายเทียบแฝงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ
ครับ บัดนี้คันเฮ็ดแล้วคันมีน้ำปลาร้ามาผลิตน้ำปลาร้าแล้วแม่ครูก็สิตำบักหุ่งให้ให้ซิมพร้อมที่ เอฟ ซี มาอ่าก็รอติดตามเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ ทางทีมงานบริการ บอกแห้งได้ยินน้ำแม่ไปยังไงน่ะ
เฮงเฮงรวยรวย
บ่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 ยกก็ได้บ่ยก
เขา
มันมัน
เขา
ตลาด
เขา
จะทำซ่ากันเลย
เออ
จำมาว่าแล้วเราอาจจะจัก
อันนี้อันนี้เสียจวนเนี่ยเสียจวนรู้จัก
โอ้
อยู่
ว่าไอ้จวน
ตัววัดตัวแม่แต่นั่นหานบ่
ไอ้จวนเนี่ยเนี่ยเสียจวน
ไอ้จวนบ่
น้อง
ไอ้ายไงไอ้ายผู้
ไอ้
อ๋อ
ตัวไอ้หวน
สวัสดีครับ
ครับแต่ยังไม่จำว่าได้
จวนจวนนี่บ่ จวนนั่นรุ่นเดียวกันเนาะจวนนี่เนาะ
ไอ้จวน
นั่นมันจวนเดียวกันบ่
คนละจวน
จวนซาลิโอบ่
ว่าดวนดวนอันนั้นด
เออ เอา
อ๋อ
วน
ลูกดวนน้องนี่ดวน
น้องมันบ่เออ
อันนี้หวนละ
ผู้นี่ยังส่งนมกว่าโมซื่อๆ
มันมันพวกกัน
เราก็ส่งนมซื้อเราเถาหมู
อืม เออหมู่นี้ละ
นี่เนาะ นั่นบ่
บ่แม่น
ย่ำบอกเที่ยวเที่ยวนำเลยเด้อ
อะไรอีดวน
คนละจวนกันละมั้ง
เออ
เออเออจวนแล้วจวนน้องจะยุ่ง
บอกคนละจวน
ยกไว้
คนละจวน
ผู้ยิ่งเลย
ว่า
อันนี้ใช่
เออ
ว่า
เราอยู่รักแปด
อ๋อ
ยกไว้
โอ้เราอยู่รักแปดเราอยู่
ว่าได้เห็นกันหลายปีจำเขาไปได้
บ่เห็นอะไรบ่เห็นจำก็บ่ได้หรอก
ครับเสียจวน
จำได้แต่คือ
เสียจวนก็ได้มาจากต่างประเทศด้วยครับ เอฟ ซี ถามหลายโอ้ยไปต่างประเทศเนาะครับเพราะว่ายากลูกสาวเรียนจบต้องพาลูกสาวไปสัมมนาครับหัวตะมาแหละครับ
ครับ
อืม
จะเห็นในเพจเป็นจวนซาลิโอเห็น
เออจวนคนละจวน
เออ
อ่ะมันหมาเด้อ
นี่เลยนี่ก็อยู่นี่แหละมัน
ทางไหนเหมือนก็ยิ้มยิ้ม
ฮะปิดเสียงอันนี้
เอาว่ามา
ยังครับอ่าให้เอฟซีครับ
เอฟซีให้เอฟ
งามเลยว่าเขาบ่ได้ว่าจักเลย
ผมอ่า สาธุสาธุไปนำกันได้ครับเด้อ
เนี่ย เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ยังครบ
เดือนเท่าไหร่
ค่า
เราเดือนละสาม
กับข้าวแตงโม
ขึ้นมาเลยผมนี่เจ้าของ
ฟังทางนี้ยี่สิบแปดฟังทางนี้
ฝนตก
ที่เจ้าของมาเดือน
หลายมัน อ่ารอรุ่น
ยังยังยัง
เสื้อลายเลย
เขียนสามตัวเด้อ
คือ
นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ซุ่มกินเย็นครับ <laughs> ก็น่าแปลกได้เมื่อเช้านี่ฝนตกวันสิบ่เช้านะครับเนาะ
ไปย่อยคือ มันก็ซื้อแหละจะงาน
เออให้เราก็มาฝ่าเบื่อ
ครับมาครับอ๋อ ถึงเวลากับ ฝนหยุดเอง
แพงบ่
จับเสียกันเนี่ย
ครับ
มองหันที่สามความพังล้านนึง
ไรนึง
น่าจับเสียงนะครับ
มันที่ผมที่เลื่อยออกไปแล้วที่เขาถมกิน
อ่ะ จับไปเขาจับกันด้วย เขาได้เห็นแล้วมันได้ว่าใส่บริการเพิ่ม
ครับ
โอ้จักน้องนุ่งที่
อืม
โอ้เห็นกันจักเดียว จับไปที่ก็ได้จับไปที่ก็จับ
ที่เบิ่งข้างหลังนะครับเด้อ หัวตะมาตาตางประเทศ
จับไปที่ก็ได้ เขาจะเห็นเองครับเขาต่อ
ต้องจับเสาน้ำเด้อเพราะมันนี่
เอาอยากขึ้นไปกินต้มน้ำสร้างก็ไปได้
ไว้เด้อ
เอาเอาไปที่นี่
เออ
เฮ็ดเอง
ครับ
ว่ามันจะเปื้อนกัน
เอาไม่ดึงเชือกเลยวะ ดึงว่าเป็นเรื่องดึงเชือก
เนี่ยมาดึงเลย
เขาเขาตอนนี้ บอกว่าดึงไม่ดึงไปเลย
ไอ้ ไอ้ละมาอีกเนี่ยไอ้หอยสังหอยสังหอยสัง
ไม่ดึงต่อ
ละละละเสือกอีกเนี่ยเสือกอีกเนี่ย อ่า เนี่ยห้องพ่อ ก็บายบาย พอแล้วบายแล้วพอแล้ว สองสาม ครับใครอยู่สร้างหลายคนนี่ครับอ่า บรรยากาศยกเสาเอกเสาโทนะครับเนาะอ่าของโรง
เอามันบุญไฟว่ามันบุญไฟเนี่ย
ครับโรงผลิตปลาร้าก็ว่าได้ครับของแม่ครู่หอมหวนนะครับเนาะ ครับอีกประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนพอสันว่าครับแม่ครู่ว่าได้ซิมแท้สูตรน้ำปลาร้าสูตรนี่สูตรเรียกโคกเรียกถ้วยเลยเด้ อ่าครับต่ำบ่ต้องใส่ ผงชูรสบ่ต้องใส่น้ำปลา ครับองค์ลักษณ์ว่าโคกบ่ต้องล้างแต่ครับเสียบไหลายครับ ว่าได้ซิมสูตรของแม่ครู่มาแล้วนะครับเนาะอ่าครับผม ครับ ซิม อ่าเก้เฮียไอเก้ยุกีว่าซิมมาแล้วสูตรแม่ครู่ปรุงว่าซั่นว่าสุดยอดเลยว่าซั่นว่าครับอ่าแทบบ่ได้ล้างถ้วยว่าซั่นว่า
แจ่วกับแซ่บ
ครับแก้วกระแซบ นะโอ้ผู้ใดจะซิมก่อนหมู่บุญหลายเนาะ ครับอ่าอ่าเกียยุกิเพิ่นว่าเพิ่นได้ซิมแล้วนะครับเนาะแซ่บหลายแก้วก็แซ่บเลยครับเด้ออ่า เอฟ ซี ครับกันมาช่วงเดือนเอ่ออีกประมาณเดือนกว่าๆครับก็สิได้ซิมสูตรปลาร้าของแม่ครูนะครับเนาะอ่าครับผมก็สิสร้างให้แล้วพอดี
ตาแดงด้วยนะครับ ตาแดง
ครับ
แดงดาด้วยนะครับ
พูดแล้วล่ะ อ่า เอ้ยเราจับหัวก็ได้ <laughs> จับเอาได้ก็ได้ ขันมันมีฐานนี่ขันมันมีผังนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกกันนะนะมันต้องมีผังนี่สำคัญกว่าหมู่เลยนี่ <laughs> นี่ด่านสำคัญกว่าหมู่ อะไรเด้อ อ่าครับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะที่แม่ครู่ครับหอมหวนเฮาได้จุดครับให้ค่ากับเขาวกับน้ำ เอฟ ซี เนาะครับเนาะอ่าครับกำลังมาที่แตงโมหา อ่าตัวที่สองกำลังมาเนาะครับเนาะ ครับอ่าตัวที่สองกำลังมาครับรอลุ้นน้ำกันเลยครับเด้ออ่าเดี๋ยวแอดวินทายให้เบิ่งครับ เอาเลยครับเอาเลยสิสาธุในใจแล้วครับ โอ้พูดอะ ฮะเอาจับมันเรียกทั้งสองอันซะเอาไปนั่งหน่อย จะจับน้ำมูไปแม่เสียกกูจับเสียกกูนะ
พอหาเฮาดึงมาสิเพิ่นบ่
เอาไปด้วยเออแมนแมนเอาไปเลยครับไปเลย
เพิ่นบ่ได้จังหวะการดึงเสาเพิ่นเพิ่นถ้าเฮาเสียมาทางนี้เพิ่นเพิ่นสิบ่ได้จังหวะเด้มันต้องไปทางพุ่นอื้อมันสิกรีดสร้างซื่อ
ครับบรรยากาศอันอันนี้เสาเอกเหลือเสาโทครับบัดนี้ ครับเสาเอกแล้วก็เสาโท ครับมื้อนี้ปลาไส้กับเขาดีดีครับ
เสาตีอยู่ไส
นอฝนฝนตก
ฝนตก <laughs> อยู่ซุ่มเย็นๆนะครับเนาะมีแต่ปลา
ห้าแล้วก็สอง
หาแล้วก็สองครับ หาแล้วก็สอง ครับอ่าเลข
เสาตีบ่ เสาโท เสาเอกเสาโทเสาตีบ่มี ห้าสองแมันบ่
ครับหากับสองครับ
ตัวนี้ห้าสองแล้ว
สำหรับเลขธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะแม่ครูจุดค่ะกับพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะ โอ้ตกลงนี้แล้ว
อ่าครับตัวที่สามกำลังมาแล้วครับเด้อ
หายหลาย
บ่ทันมา ว่าบ่ล่ะ แต่อันทั่วงอกครับ เรียกน้ำข้าวปุ้นน้ำเด้อบ่ได้กินน้ำข้าวปุ้น
อากาศดีหลาย เมื่อเช้านี่ฝนตกแต่พอมาเข้าเดินมาเห็นนี่ละหายไปเลยฝนใช่ไหม ตัวโอ้เตรียมเต้นไปเด้อ
ตกทั้งคืนเตรียมเต็นท์เตรียมเลยนะ
ปูเราไปตกดอกก็ยานั่นโรคปลาร้าเราไปแล้ว
สองสี่
ครับผม
เป็นแนวทางวันนี้ก็มี
สี่คือหนึ่งครับ
จังหวะอย่าว่าจะเป็นหนึ่ง
เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งใช่ไหม
แม่นบ่เยี่ยมสี่
แม่นครับ
สี่หรือหนึ่งครับ
หนึ่งครับต่อไป
เบิ่งก่อน <laughs> เอาบัดนี้ยังได้รวดอีกเยอะบ่จักสี่จักหนึ่ง
หนึ่งตัวใหญ่ๆ
อาจจะ ดูขาล่างเดี๋ยวดูขาล่างดูขาล่าง
อืม หนึ่งครับหนึ่ง
หนึ่งคือสี่เบิ่งคักๆ
อืม พูดไง
ตัวบ่ชัดเจนบ่ต้องเอาแต่ตัวมันชัด
ค่ะ เอาตัวมันสาดมันบ่หาสองเลยมันบ่พอ
อ่าสอง
ไปห้ากันแล้วไป
ห้าสี่สองโอ้ห้าสองสี่ไป
ห้าสองสี่ว่าท่านครับ
ไป
ห้าสองสี่ครับ
อ่าครับห้าสองสี่เนาะครับเนาะ
โอเคครับ
ครับ เอฟซีก็
ไปบัดนี้ฮะเลี้ยวเลี้ยวเนาะกินข้าวไปหากินข้าวกินน้ำบัดนี้
ครับ
ที่ขายอ่ะก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางครับ
อ่าครับเลขธูปเสี่ยงทายเนาะครับเนาะที่แม่คู่หอมหวนเฮาครับจุดอ่า ให้เนาะครับเนาะครับ
เพื่อเป็นแนวทาง
เพื่อเป็นแนวทาง ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับอ่าครับได้ห้าสองสี่ครับค่ากับเขากับน้ำมือนี้เด้อครับเด้อครับอยู่โรงปลาร้าเนาะครับอ่ากำลังมือนี้มันยกเสาเอกเสาโทครับอยู่บ้านดอนผู้ครับตำบลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ครับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับคลิปนี้ครับวัดยิ้มครับก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ